สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง รอยยิ้มแรงใจ ช่องที่จะเป็นเพื่อนคู่คิด และแรงผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าในทุกๆวัน ฉันสร้างช่องนี้ขึ้นมา เพราะอยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจ มีความสุข และรู้สึกว่า ไม่ว่าเรื่องอะไร เราสามารถพัฒนาตัวเองได้เสมอ ที่ช่องนี้คุณจะได้พบกับ แรงบันดาลใจทุกวัน คลิปสั้นๆ ที่ช่วยให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยรอยยิ้ม เคล็ดลับพัฒนาตัวเอง เทคนิคง่ายๆที่ทำได้จริง ทั้งเรื่องการตั้งเป้าหมาย การจัดการเวลา และการพัฒนาทักษะตัวเอง เรื่องเล่าของความสำเร็จและความล้มเหลว เราจะเรียนรู้จากทุกเรื่อง และคุณจะเห็นว่า การล้มเหลวก็เป็นก้าวสำคัญสู่ความสำเร็จ แรงใจให้ทุกคน แม้วันที่เหนื่อยล้า ช่องนี้จะเป็นที่พักใจให้คุณได้เสมอ ทำไมคุณถึงควรติดตามช่องรอยยิ้มแรงใจ เพราะเราจะไม่ปล่อยให้คุณเดินคนเดียว ทุกคลิปคือแรงผลักดันเล็กๆ ที่จะสะสมจนคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริง ถ้าคุณพร้อมจะเริ่มต้นการเดินทางไปกับแรงบันดาลใจ และการพัฒนาตัวเองแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวรอยยิ้มแรงใจกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมทางนี้ด้วยกัน และพบกันในคลิปต่อไป